ทันทีที่แสงไฟดับลง ฉันก็เห็นเงาอีกร่างที่สะท้อนในกระจก host ของฉันที่ตายไปแล้ว ยายพรกำลังกระซิบสั่ง ฉัน มิวเซียม แมวเปอร์เซียขนฟู ต้องปกป้องบ้านหลังนี้จากสิ่งนั้น สุนัขข้างบ้าน เจ้าปุ๋ย หมาไทยจอมซน เห่าขู่ฉันเป็นประจำ เราไม่เคยถูกกัน แต่ยายพรบอกว่าต้องร่วมมือกัน คืนนั้นเองที่ประตูหลังบ้านถูกงัดออกอย่างเงียบเชียบ แสงสีเขียวประหลาดเลื้อยเข้ามา ฉันเห็นมัน ลิ้นยาวสีดำเลื้อยไปตามพื้น ปุ๋ยก็เห็นเช่นกัน เขาไม่เห่า แต่มองมาที่ฉันด้วยแววตาที่แปลกไป ยายพรเคยเล่าเรื่อง เงาไร้เสียงที่ดูดกลืนความสุขของผู้คน ฉันสัมผัสได้ถึงความเย็นเยือก ปุ๋ยเดินเข้ามาหาอย่างระแวดระวัง เขาใช้จมูกดุนที่ประตู ฉันเข้าใจ เขาอยากจะขังมันไว้ข้างนอก เราทั้งคู่ส่งเสียงร้องแหลมสูงพร้อมกัน ชี้ไปยังหน้าต่างที่เงาพยายามจะเลื้อยเข้ามา เสียงของยายพรดังขึ้นในหัวฉัน ใช้แสงจันทร์ มิวเซียม จุดประกายความหวัง ฉันเลือบไปเห็นโคมไฟโบราณบนชั้นที่ยายพรเคยใช้บูชา ฉันกระโดดปีนขึ้นไป กรงเล็บเกี่ยวสวิตช์โคมไฟสว่างวาบ แสงสีทองสาดส่องไปที่เงา เจ้าปุ๋ยก็ไม่รอช้า เขาใช้ฟันกัดสายไฟของเครื่องปัดน้ำฝน สตาร์ทเครื่องยนต์ มอเตอร์ไซค์เก่าของพ่อติดเครื่องเสียงดังสนั่น ไฟหน้าสว่างจ้า พวกมันผสานพลังกัน แสงจากโคมไฟกับไฟหน้ารถสาดเข้าใส่เงา จนมันกรีดร้องและสลายไปในอากาศ ฉันและปุ๋ยยืนมองหน้ากัน ความเป็นศัตรูหายไป เหลือเพียงความเข้าใจและมิตรภาพที่ก่อตัวขึ้นอย่างเงียบๆ ยายพรอนปรากฏตัวขึ้นในแสงจันทร์ ยิ้มให้พวกเราก่อนจะจางหายไป บ้านหลังนี้ปลอดภัยแล้ว เพราะแมวกับหมาที่เกลียดกันที่สุด ได้กลายเป็นผู้พิทักษ์ที่แข็งแกร่งที่สุด